ส่งถึงผู้ว่าราชการเจ็ดจังหวัดซึ่งในเจ็ดจังหวัดนี้มีความสำคัญก็คือเป็นเจ็ดจังหวัดที่มีชายแดนติดกับกัมพูชาให้ดูข้อมูลเจ็ดจังหวัดหน่อยประเด็นก็คือเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง เอ่อทางฝั่งของมหาดไทยเนี่ยเขาจะส่งไปถึงพวกเอ่อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของอสอะไรต่างๆในส่วนของเจ็ดจังหวัดมีทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดซึ่งเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับกัมพูชา
ปกครองใช่ไหม อืม จังหวัดเหล่านี้ให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมแผนอพยพประชาชน
อืม
ให้มีจุดรวมพลจุดปลอดภัยแล้วก็มีการกำชับกับประชาชน ให้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีพวกแผนเผชิญเหตุรอเอาไว้แล้วก็มีขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันต้องชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ เรื่องของสถานการณ์ต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก คุณผู้ชมคะเรื่องราวทั้งหมดก็เพราะฉะนั้นกำลังกังวลว่าเอ๊ะถ้าสถานการณ์มันไม่รุนแรงอะไรขนาดนั้นทำไมถึงมีประกาศด่วนแบบนี้
และเป็นประกาศด่วนที่สุดด้วยนะ
เออ